จ้า ขอให้รวยทั้งคู่เลย จ้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณยายคุณลูก ไปผ่าน เออ อ่า อ่าเราผ่านแล้วมา ไปกองหน้า
ประตูอะไรจ้า
เดี๋ยวหาคนถือเข้ามาอยู่
ประตูอะไรคะ จ้าเช่นเดียวกันค่ะเช่นเดียวกัน
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
ประตูอะไรคะ
นี้นะคะสมเกียรติสมฐานะนะคะ
ค่ะ
มาสู่ขอ
คุณแม่เอาเจ้าบ่าว
ประตูอะไรคะ
ตอนนี้ไปง่ายก็ได้ไหมคะ
ประตูอะไรคะ
ตัวอะไรคะ เจ้าบ่าวชื่ออะไรคะเจ้าบ่าว
น้ำอ้อยครับน้ำอ้อยครับ รักรักครับ รักน้ำอ้อยครับ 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 รักน้ำอ้อยครับ
เจ้าบ่าวได้ยินไหมคะ
อ่ะแล้วทำไมให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวพูดบ้างเหรอรักเจ้าบ่าวอ่ะ
เดี๋ยวเขาไปพูดกันสองคนแม่จ๋า โอเค อ่ะเพื่อนเจ้าสาวสวย มีอะไรที่จะทักเจ้าบ่าวบ้างคะเข้าไปง่ายๆนะ
ในฐานะที่รู้จักกับพี่โอมมานานเนาะยังไม่เคยได้ยินพี่โอมบอกรักพี่น้ำอ้อย
เอาเขาพูดไปแล้วตะกี้เนี่ย
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เอาไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ดังอยากรู้ว่าพี่โอมรักพี่น้ำอ้อยมากแค่ไหน บอกรักดังๆถ้าไม่ดังแสดงว่าไม่รักนะ
เออ
รักนะครับน้ำอ้อย
ไม่ดังเลย
รักมากนะครับ
เออ ผ่านไหมคะ ผ่านก็ได้นะคะ อ่า ประตูถัดไป
ไม่เป็นไรไม่ไม่พูดแล้วเอารถไปคันหนึ่งเลย ไปเอารถไปพอพอพอไม่เอา
สามแปดหนึ่งหนึ่งอ่ะ
ในฐานะที่เป็นเจ้าบ่าวคนแรกนะคะขออนุญาตดูกำลังหน่อย ขออนุญาตดูกำลังวิดพื้นวิดพื้นสักสิบที
เพื่อนได้ไหมเพื่อน เพื่อนแทนได้ไหม
โอ้โหเดี๋ยวก่อน
เนี่ยไอ้เกยเกยเกย
วิดพื้นตรงนี้เลยเหรอคะ
เอาเพื่อนแทนก็ได้
ไหวไหมไหวไหม เพื่อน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 เจ้าบ่าวอยู่ไหนจ๊ะไหนมาข้างหน้าหน่อยเลยเพื่อนเพื่อนหน่อยเลย เออเลยเลยยังไงยังไง สุดยอด ไปเลยอ้าวทำไมมีคนเดียวอ่ะ
อันนี้เพื่อนรักครับอันนี้
อะไรครับ
เพื่อนรัก
สวัสดีครับ
เอากันนะ
ไปมา
มาฝึกอะไรกันตรงนี้ครับผม ให้ทำอะไรคะ ให้วิดพื้นรายงานตัวก่อนใช่ไหมคะ
ตรงนู้นดิ
เอาบนบนหญ้าก็ได้มั้งบนหญ้าเทียมนะเดี๋ยวมือถลอกหมดนะ เอาห้าร้อยทีค่ะแต่ถ้าอะไรไง เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะเลยเอาตั้งท่าก่อนตั้งท่าก่อนค่ะตั้งท่าก่อนให้เพื่อนเจ้าสาวเขานับให้ ตั้งท่าวิดพื้นทำท่าพร้อม พร้อมไหมคะเอากี่ทีนะคะเพื่อนสิบทีอ่ะนับหนึ่งสองสอง เอาเอารีบเอาใหม่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้า โอเคหน้าแดงเลย ในพิธีขอโทษนะคะ
เข้าได้ยังจ๊ะ
เขาได้ไหมจ๊ะอ่า
เอ้าเขาปล่อยแล้วครับเขาปล่อยแล้วมาโอเคโอเคปล่อยแล้วเนี่ยเออปล่อยแล้ว
อ่าโอเคโอเค
อะไรก็พาเดินเข้าเลยแล้วเนี่ย
อ่ะประตูต่อไป
ด่านนี้นะคะง่ายง่ายง่ายมาก
สุดๆครับ เจ้าสาวผมอยู่ไหน
ใช่พิเศษค่ะ
ตอนนี้สุดๆเจ้าสาวผมอยู่ไหนมา
มันเป็นด่านสุดท้ายอ่ะจะให้เข้าง่ายๆไม่ได้ค่ะเจ้าบ่าว จะให้เจ้าบ่าวกับเพื่อนเจ้าบ่าวนะคะเต้นแบบสุดๆทีละคนนะคะ
อ่า
หรือว่า
มาเรียนเจ้าสาวนะครับ
เดี๋ยวเต้นแบบสุด
มารวมกันก็ได้ค่ะ
เอางี้ ถ้าเต้นนะอันนี้เราเก็บไว้ก่อนนะเนี่ย ถ้าเต้นแล้วก็เต้นเสร็จนะขึ้นเต้นนะเต้นอย่างเดียวนะ
เต้นเราก็ต้องจ่ายตังค์ด้วยค่ะ
อ้าวไม่ได้นะ
ๆอ่ะขออนุญ นะคะ ให้เพื่อนเจ้าบ่าวมาอยู่ข้างๆเจ้าบ่าวกันทั้งหมดเลย
ขอเพื่อนเจ้าบ่าวทุกคนค่ะ เชิญมาด้านหน้าเลยค่ะ
เพื่อนเจ้าบ่าวทุกคนนะคะเดินมาด้านหน้าได้เลย
เต้นไม่สุดไม่ให้ผ่าน
ด่านสุดท้ายด่านพิเศษ
อ่ะเดี๋ยวเครื่องเสียงเตรียมเพลงให้หน่อยนะจ๊ะเพลงมันๆเลยนะคะ
ขอดังๆด้วยค่ะ
เดี๋ยวของใครดีรถแห่ไหม
ด้วยรถแห่รถไหน
ใช่เจ้าบ่าวต้องเต้นด้วย
เอาละวะบอกแล้ว
เอาเพลงจากรถแห่ได้ค่ะ รถแห่ได้ยินไหม โอเคพร้อมไหมคะเพื่อนเจ้าบ่าวพร้อมไหมคะ
เพราะว่าข้างหลังหนักนะ พวกกล้วยพวกอ้อยมันหนักนะ
ดังๆเลย ไป โอ้ ขอดูเอวหน่อยเอวเอวเอว เอวยังไงเอวอะ เจ้าบ่าวคะเอวค่ะเอว เอ๊ะเอ๊ะ เออเออ อ่ะพอแล้วพอไหมคะพอไหมคะ โอเคพอแล้วขอบคุณมากปรบมือเพื่อนเจ้าบ่าวหน่อยค่ะ อ่า โอเคนะคะ อ่ะขันหมากเชิญด้านในได้เลยค่ะเจ้าบ่าวเดินเข้ามาก่อนเนาะมาเจรจากันตรงนี้ค่ะ ทีมละ